อันธรรมยังธรรมานุสตินยังกโรมะเซสวาคาโตภาคาวตาธมโมพระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้ว สันติโกเป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเองอากาลิโก <iko> เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดการเอหิปัสสิโกเป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเธอ โอปานายโกเป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัวปัจจตังเบทิตาโพวินยูฮีตีเป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนดังนี้